แกะกล่องนะครับ เป็น Nintendo Wii U นะ เพิ่งสั่งไปครับ มาเปิดดูแล้วกัน สั่งใน Shopee นะครับ ก็ทางร้านห่อบับเบิ้ลมาอย่างดีเลยนะ หนามาก โอเค น่าจะได้เครื่องจริงๆนะครับ อ่ะ โอเค ต่อสายชาร์จนะ สายชาร์จตัวนี้เนี่ยเป็น นี่จอยแพดแน่ แล้วก็ HDMI อันนี้เป็นฮาร์ดดิสก์นะครับ แล้วก็เครื่องคอนโซลนะครับ ก็นี่เป็นตัวคอนโซลนะครับของ Wii U นะ ก็หนักอยู่นะครับ ดูจากร่องรอยแล้วก็เป็นมือสองนะครับ แทบจะสวยมากเลยนะครับ โอเค วางไว้ก่อน อันนี้ก็เป็นจอยแพดนะครับ โอเค ลองมาเปิดเครื่องดูก่อน ปุ่ม power โอเค ใช้ได้ครับ แค่นี้ก่อนก็แล้วกัน